สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม The Forest Part ที่สองแล้วนะครับผม แฮ่ก็ผมก็แอบมาเล่นนอกรอบบ้าง เพราะว่า จะฟาร์มให้ทุกคนแบบเห็นตอนที่ผมตัดมงตัดไม้มันก็น่าจะน่าเบื่อน่าดูนะ เออ แล้วก็อยากจะบอกว่าผมเองก็ได้แอบไปลงถ้ำมานิดนึง เพราะว่า นี่ฮะผมได้ขวานนี้มา มันช่วยในการตัดไม้ได้ดีขึ้นนะ ผมก็จะได้เล่นสบายขึ้น เพราะว่าผมจำมันได้นะ <laughs> ว่าว่ามันอยู่ตรงไหน แล้วก็ของใหม่ที่ผมได้มาอีกอย่างก็คือไดนาไมต์ครับที่มาเพิ่ม เพราะว่า ไอ้ที่ที่มันไปเอาขวานอันเนี้ย ไอ้ขวาน modern เนี่ย มันมีกล่องไอ้นี่ครับ กล่องไดนาไมต์ ซึ่งมันเยอะมากนะ แต่ผมไม่ได้เก็บมา มากขนาดนั้น ก็เอาเท่าที่ได้ เดี๋ยววันนี้ฮะ ผมจะพาทุกคนครับ ไปเอาสกูบ้ากันนะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีสกูบ้าเราก็ไม่สามารถดำน้ำได้นะ จริงๆมันก็ดำน้ำได้แหละ แต่แบบ <laughs> มันมีข้อจำกัดอ่ะเนาะ <laughs> ซึ่งเราจะไม่ให้มันมีข้อจำกัดนะนะ เราก็ต้องไปเอาชุดสกูบ้ากันเถอะ เดี๋ยวจะมันจะได้ไม่ต้องแบบแบบแบบ <laughs> มันจะได้ไม่ต้องเป็นการเสียเวลานะ <laughs> แหมจะพูดแบบหล่อๆก็ไม่ได้นะ มันต้องทำเสียงแบบนี้ตลอดเลย ไหนว่า ผมถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะแถวๆนี้แหละ แถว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  <laughs> อยู่ไหนว่า เหมือนจะเห็นโทเทมแล้วนะ แสดงว่าถ้ำอยู่แถวนี้แหละครับ เฮิบเฮิบเก็บเก็บเก็บเฮ้ยแอลกอฮอล์ เอ่อ นี่เปล่า นี่เปล่าอ่าฮ่าผมเจอละ มา เราลงไปข้างในกันเลยดีกว่าครับผม ก่อนอื่นนะ นี่ครับไปที่ setting ไง แล้วก็ปรับเป็นไอ้นี่เลย นี่ไง เอ็ม หนึ่งสามหนึ่ง ไงทุกคน จะได้ไม่ต้องเพ่งกันมากนะ จะได้สว่างสว่างครับ เพราะว่าถ้าเพ่งมากจะเสียสายตาเอาครับ อันตรายไม่ดี <laughs> ข้างล่างนี้ เดี๋ยวสิ อ่าฮ่าได้ยินเสียงนั้นไหม อ๋ออยู่นี่นี่เองเลยหวัดดี เอ้ยสองตัวเลยเหรอ เอ้ยฮุบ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  ข้าเนาะ ไอ้โอ้โหมันหลบฮุบฮุบฮุบวิ่งวิ่งวิ่งสวน อะไรเนี่ยมันวิ่งดักหน้านี่ไงวิ่งดักหน้าไงฮี อืมหลับไปซะ อ้าว <laughs> นี่มันนักบินนี่นา ไม่นะ ทำไมนายตายท่านี้กัน นี่มันมีคนป่าทั้งสองคนเลยนะ เราคิดดีไม่ได้เลย <laughs> แย่มาก แล้วก็อันนี้ไง อืมนึกว่าทางแยก ตรงนี้น่าจะเป็นทางตันปะเราลองวิ่งขึ้นไปก่อนนะ มันไม่ได้เสียหายอะไร ปึ๊บปึ๊บแทงแทงแทงเอ้ยทำไมแทงไม่โดนนี่ไง อ่าอันนี้เป็นทางออกนะทุกคน อ่าฮะเรียบร้อย มา เรามาเอาสกูบ้ากันเถอะนะเออผมน่าจะเก็บอ่ะ <laughs> กำลังจะบอกว่าผมน่าจะเก็บของหมดแล้วใช่ไหม ยังไง เฮ้ยไอ้นี่ไงโอ้โหไม่เห็นได้ไงน่ะ แล้วแทงไม่โดนเออ แล้วนี่มีอะไรข้างหลังเหรอไม่มีดิ เฮ้ยมีผ้า เฮ้ยนี่มัน มาซากะ black hole <laughs> ก็แย่ละ เกมนี้มี black hole แล้วคงไม่รอดนะนะ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปทางนั้นนะผมขอไปดูทางแยกทางนี้ก่อน ผมสงสัย แต่ผมคิดว่าผมควรจะใช้ไฟฉายนะ น่าจะช่วยได้เยอะกว่า อ่าจริงด้วยนี่ไงของ <laughs> เงินเยอะมากเลยนะรวยอะบอกเลยออกมาจากที่นี้ได้ไปกลายเป็นคนรวยมหาเศรษฐี นี่ไง เพิ่มเพิ่มตีหมู <laughs> เด้งก่อนนี่ปลาเอ้ยกระป๋องแก๊สมีแล้วเอ้ย นี่มันขาหุ่นยนต์ลูกเรางั้นหรือ หรือว่า ทอมมี่ไม่นะลูก หรือว่าลูกอยู่ในนี้ทอมมี่ <laughs> ก็แย่แล้ว โห แล้วเด็กคนหนึ่งต้องมาเจอแบบสภาพศพห้อยอย่างนี้เนี่ยนะ น่าสงสารลูกตัวเองจังเลย ขอแล้วกันนะ <laughs> นาฬิกาน่ะ รู้แหละว่า นาฬิกาเพื่อนตายแล้ว <laughs> เพิ่มเพิ่มเพิ่ม ข้างหลังนั้นไม่มีอะไร ผมคิดว่าผมกระโดดข้ามได้ไหม เพิ่ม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  ผมไม่อยากตีมันเสียงดังอ่ะผมไม่ชอบอ่ะนี่ไงแล้วก็มุดเลยไง <laughs> ข้ามขั้นตอนไง ว้าว ขู่ก็อย่างนี้เลยเหรอฮะ มาดิ ถ้านายอยากตายนายก็เข้ามา มาเลยหนูน้อย นะอ่าฮะอ่าฮะ เฮ้ยใกล้ เสียงดังมันเสียงดังรู้ไหม มันเสียงดังมันเสียงดังเออ เฮ้ยโอ้ยไม่ดีแน่ไม่ดีแน่แสงสว่าง อ่าหัวมันติดไง เออหัวติดเหรอ ตายซะ ตายซะ อุ้ย เฮ้ย ไฟฉายติดไอ้นี่ติดเลือดได้ด้วยทุกคนผมเพิ่งรู้ โอ้โหสว่างกว่าเดิมอีก อ่าฮะ ตายซะ ไงเงี้ย ไงเงี้ย โอ้โห เพิ่งรู้ไฟฉายมันติดเลือดด้วยนะ อย่าเล่นตัวดี โอ้ย หยุดเล่นตัวได้แล้วกูจะตาย ว้าเขายังชั่ว ดีนะมีแย่ นี่ไง เสียงดังเสียงดังมาก ไม่ตายเหรอเฮ้ยโอ๊ยหลบไง หลบ โอ๊ยโอ้โห ไม่ไง ทางแคบตัวมันใหญ่ตัวมันใหญ่ ไปไหนล่ะ ไม่อะไปไหนอะยังไม่ตายก่อ ยังไม่ตายเหรอ ตายยากตายเย็นโอ้ยมันมัน <laughs> มันโยกหลบโคตรเกรียนเลย อืม อืม ไม่อะมันเสียงดังมากเสียงมันดังไม่ชอบอืม อืมตายไหม ตายไหม ฮะ ตายนะ โถ่โอ้โหแล้วเนื้อเนื้อเน่า <laughs> เนื้อใกล้เน่าแล้วนะ อืมอาจจะต้องกินแอลกอฮอล์เอ้ย ไม่ดีกว่า ผมมียาอยู่ กินยาไปก่อนดีกว่า แล้วก็ในกินเข้าไป หิวนักใช่ไหม แล้วมันล้างยังไงเนี่ยคือปิดแล้วเปิดใหม่ ไม่ได้อะทุกคน มันล้างมันเช็ดยังไงอ่ะ โอ้โหแล้วคือไฟฉายเรา <laughs> เป็นสีแดงเลยอ่ะ โคตรแย่เลย เออมัน อย่าบอกนะว่าต้องเอาไฟฉายไปจุ่มน้ำอ่ะ ถามจริง แล้วว่าแต่หอกที่ผมปาไปมันอยู่ไหนเนี่ย มันกลับมายังเนี่ย ฮะ ยังไม่กลับมาเลยนี่หว่าหอกอยู่ไหนเนี่ย ผมปาไปไหนเนี่ยเราก็ไม่ได้ดู <laughs> จำไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ดูนะ สงสัยต้องได้คราฟใหม่นะ แต่ก็ไม่เห็นยากเลยอีเอาศพพวกมันมาเผาไง ไอ้ไง จุดเพิ่มความสว่าง อืม สว่างคาตา เปิดไฟต่อ ไลเติ้ล เพิ่มเพิ่มเพิ่ม ไหน ศพมึงอยู่ไหนกันหมดนะ มานี่เลย <laughs> มานี่เลย กาดียังไงฮะ ทำให้หอกท่านหอกกระดูกของข้านั่นหายไปอะเนาะฮู นี่เอามาเผาให้หมด เผาเผาให้หมด นี่ไง ระหว่างรอเผาก็หาของ <laughs> ข้างหน้านั้นมันอะไร เฮ้ย ไฟฉายอันใหม่อ่า <laughs> อ่าฮะ ไม่น่ารีบเก็บเลยนะไฟฉายอันนี้ <laughs> น่าจะไอ้นี่ไปก่อน ผมน่าจะไอ้นี่มันก่อนนะ แกะมันก่อนนะเฮ้ยในนี้มันมีแค่หัวใจไม่มีอะไร ชุด ชุดอะไร ไหนดูดิ เฮ้ยโอ้โหชุดนี้มันดูดีดูใส่สบายนี่ทิ้งเลยอืม หัวกะโหลกหน้าโง่ ทำไมมันไม่เสียงดังป๊อกวะทำไมมันเสียงดังเชือก เหมือนฟันโดนเนื้อเลยนะ แล้วนี่อะไรเนี่ยโอ้แอลกอฮอล์ เยี่ยมครับ โอเค กระดูกน่าจะเสร็จแล้วล่ะ อ่าฮ่าเพียบ เราต้องเอาของคืน ฮึบแล้วก็เพิ่ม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  เพิ่มเพิ่ม นี่ไง นี่ เรียบร้อยได้ของคืน ไป นี่น่าจะเป็นทางลงไปเอาสกูบ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะทุกคน ฮึบฮึบแล้วก็ ลูด ฮึบอ่า อ่า เดี๋ยวนะ ใช้ไฟฉายด้วย เฮ้ยแต่ผมรู้สึกว่าพอมันเป็นสีแดงมันชัดกว่าเดิมแฮะ ใช้สีอย่างนี้ดีกว่าผมว่ามันโอเคกว่าเยอะเลย โอ้โห อยู่ไหนวะสกูบ้า อืม นี่ไงเจอละ ได้สกูบ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ไหนวะนี่ไง ใส่ให้ดูเลย เพิ่มเปิดไฟ ผมน่าจะไม่มีของอะไรตกหล่นนะตรงนี้ เพราะว่าแค่มาเอาสกูบ้ามันมีอยู่แค่นี้แหละ ไป ฮึบดำน้ำกันเลยดีกว่า ล้างไฟฉายไปในตัวฮึบฮึบเรียบร้อยเกมนี้เป็นเกมหนึ่งที่ผมยังไม่เข้าใจว่าทำไมใต้น้ำมันเบลอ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  มันเบลอซะผมมองอะไรไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ใครพอมี trick ปรับใต้น้ำยังไงก็บอกผมได้นะ เพราะว่าผมเล่นเกมนี้มาผมก็ไม่เคยปรับให้มันใสเลยใต้น้ำนะมันก็เบลออย่างนี้ตลอดเลย เซ็งมาก เฮ้ยนี่มันน้ำตื้น อ่ะฮะ เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อไฟดับ <laughs> อะดำเปิดไฟฮึบฮึบ โอเคไม่มี เดี๋ยวผมจะหนาวแล้วนะ ผมว่าผมต้องรีบละ เฮ้ยโอ้โหอยู่ดีก็สว่างไง โอเค ผมว่าผมไปพักให้ตัวเองมันอุ่นก่อนดีกว่า ให้ตัวเองอุ่นอุ่นต้องใช้อย่างนี้อย่างนี้ฮึบ แล้วก็ใช้จุด จุด เออ ฮะเสียงอะไร ลูกกอกเหรอ โอ้จริงด้วยครับ เดี๋ยวก่อนนะ ผมโคตรเกลียดลูกกอกเลย ไอ้พวกลูกกอก ได้เวลาตายของแกแล้ว แม่แกไม่อยู่ไม่ไง ตาย นี่บีบอยเหรอ บีบอยตายไง หมดยัง เอาหมดแล้วนะ เวลาเห็นลูกกอกแท้ผมขนลุกทุกทีเลยไม่ชินจริงๆฮะ รู้สึกแย่เป็นบ้าเลย โอ้ชิบหายละ แฟร์เต็มนะ เพิ่มเก็บเก็บเก็บถังไป โค้กเพียบเลยอะกินกินเข้าไป โอเค อาจจะเอ้ย กล่องโค้กมันน่าจะยกกล่องโค้กกลับบ้านได้นะ มาลงไปข้างล่างอีกรอบ ฮึบ ไม่รู้จะไปโผล่ไหนนะอันนี้ผมจำไม่ได้เหมือนกัน เฮ้ยน้ำตื้นแล้วนี่หว่า เฮ้ยน้ำมันอะไรอะ <laughs> อ่าฮะ อันนี้มาโผล่ไหนเนี่ย <laughs> เออจุดไฟก่อนมือสั่นละ อุ่นขึ้นเยอะ โอ้ถังถัง อะไรอ่ะอ๋อก้อนหินนึกว่าลูกกอก เป็นทอสักกูบ้าก่อนเกะกะ น่าจะคลีนละ โอเค วาง โอ้โห อาฮ่าเลย จะไปโผล่ที่ไหน อ๋อนั้นคน อ๋อไม่ใช่คนกระดูก มองไงเป็นคนวะเนี่ยอันนี้ลงไปในน้ำอีกรอบใช่ไหมเนี่ย อ่ะ ข้างหน้านั้นมัน ไม่เห็นก็ต้องส่องไฟฉายไง กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะไฟฉายนี่ไงรวยขนาดไหนทุกคนดูดิยี่ ใช้แบงค์ไงใช้แบงค์ ในการเป็นเชื้อเพลิงไง รวยมาก <laughs> เพราะว่าก่อนนี้ไม่ต้องใช้เงินนะ เฮ้ยโอ้โหแอลกอฮอล์ เดี๋ยวนะแอลกอฮอล์เยอะขนาดนี้ก็ต้องคราฟดิรออะไรเอ่อแผงแผงวงจรผมใส่ไปแล้ว ขาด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 อะไร ฮึบดู <laughs> ดูเฉลย อ๋อนาฬิกานาฬิกาลุง <laughs> หาเรื่องจริงเลย เฮ้ยเอาชิปหายแล้ววิ่ง <laughs> แม่งเอ้ยดันไปกดสองรอบ โอ้เสียฟรีเลย เอาไว้เอาไปเฮ้ยนี่มัน นี่ไง อันนี้คือตัวเมียนะทุกคน มันมีตัวผู้ด้วย จะโหดตัวเมีย เฮ้ย อาฮ่า นี่มันขวานที่ กำลังพังนะ ขวานที่ขึ้นสนิมละ ขวานกระจอก <laughs> สู้ขวาน modern ไม่ได้ ขวาน modern ดีกว่านะนะ <laughs> เออ แล้วก็ อ่ะ น่าจะเคลียร์แล้วที่นี่ เฮ้ย ยังดิ ยังไม่ได้เก็บอะไรไอ้นี่เลย คัมภีร์ครับ น่าจะเป็นคัมภีร์ไบเบิลนะ ของศาสนาคริสต์ โอเค น่าจะหมดแล้วตรงนี้ แล้วก็กล่องสุดท้ายของที่นี่ กล่องโค้กไง อี ไป ลาก่อนทุกคน ดีนะที่เกมนี้มันไม่มีตัวอะไรใต้น้ำอะ ถ้ามีผมก็คงไม่เล่นแล้วล่ะ <laughs> แต่ไม่ชอบเลยมันเบลอร์อะ มันมองอะไรโคตรยากเลย ก็ยังไม่ตื่นแฮะ อ้าว ฮู้ ฮู้ เรียบร้อย นี่น่าจะเป็นทางออกของเราแล้วนะ ใช่ไหม ต้องใช่แหละ เก็บกระโหลกไปก่อน อ่ะ เต็มละ แล้วก็ ช่วยตัวเอง ให้หายหนาวก่อน เดี๋ยวตาย ถอดซากุบ้าออก หนาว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  โอเค น่าจะหายหนาว แล้วก็ขึ้นเลย แล้วไงต่อโอ้โหดำน้ำอีกรอบนะทุกคน เอ้ย โอ้มีจุดพักตรงนี้ด้วย แล้วก็มีโอ้โหสแน็คนะ แล้วนี่อะไรอีกอะ อ๋ออันนี้ครับ มันจะบอกตำแหน่งไอ้ที่ที่เราต้องเอาระเบิดไประเบิดนะมันจะเป็นมันจะเป็นหลุมอะให้เราใช้ระเบิดในการระเบิดปากหลุมเอานะเพราะว่าในนั้นมันจะมีอุปกรณ์ในการสร้างปืนเออมันเป็นมันเป็นปืนโบราณแหละ แต่มันเป็นอาวุธที่ใช้ได้ดีเลยนะ <laughs> บอกไว้ก่อน ไปดีกว่า <laughs> ปึ๊บ อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะได้ออกฮะ นี่ไงทางออกเพิ่มเพิ่มหมุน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 เพิ่มเพิ่มนี่กด E ไง อ่า โอ้โหใครกลัวที่แคบนี่น่าจะลำบากน่าดูนะ <laughs> อ่าฮ่า กลางคืนใช่ไหม อ่าโอ้โหเปิดมาเจอน้องซูบารุไง ฮะ นี่มันห่านไม่ใช่เป็ด <laughs> นี่น่ารักจัง โอ้จะหนาวตายมัวแต่น่ารักเออ จุดเร็วหวังว่าจะไม่มีคนป่ามากวนนะขอนั่งพักสักแป๊บหนึ่งก็ยังดีโอ้โหดูพระจันทร์ พระจันทร์ครึ่งเสียวไงเอ้ยครึ่งเสี้ยว <laughs> โคตรเสื่อมเลยแย่เป็นบ้าไปดีกว่า กลับบ้านของเรากันดีกว่าครับทุกคน ว้าคิดถึงบ้าน กลับมาแล้ว กลับมาแล้วครับ ห้า แล้วก็จุดไฟ ทำให้คนป่ารู้ว่ามีคนอยู่ที่บ้านแล้ว นี่ไง พร้อมละ อ่าฮ่า โหเสียงลมแรงมาก เออ ใช่ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ ผมว่าครับ รองเท้ากระต่ายก็ ไม่ได้ แย่นะ ฟุตแลบบิด มันต้องใช้นี่ด้วยครับ เชือก นี่ไง ยับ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 ไปไงนี่ เก็บนี่แล้วก็เก็บ โอเค สามอันแล้วก็เชือกสองครับ อ่าฮ่า เรียบร้อย ใส่แล้วใช่ไหม อ่ะ ใส่เรียบร้อยครับ มันช่วยในการสเตลนะ ไอ้รองเท้ากระต่ายนะ เสียงมันจะเบาลงนะครับผม เหมาะสำหรับการล่าสัตว์นะ เอาเป็นว่าไว้เจอคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย